อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปพร้อมที่จะแตกยอดขึ้นมาได้ครับทำช้าๆใจเย็นๆครับให้มันแน่ใจเสียก่อนว่ามันแน่นแล้วการควบแน่นครับเสร็จแล้ว พร้อมที่จะนำไปปลูกได้ก็ไปขอจากเพื่อนๆเขาให้มาแต่ละต้นเนี่ยเติบโตเร็วครับนี่คือส้มโอที่เกิดจากการควบแน่น
สวัสดีครับ ผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการควบแน่นต้นส้มโอครับเป็นเทคนิคจากอาจารย์สุทัศน์รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับ
ครับผมสุทัศน์ อุพลเถียรครับวันนี้จะมาสาธิตในการทำควบแน่นส้มโอครับ
อาจารย์ครับสำหรับการควบแน่นส้มโอเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ครับความจริงอุปกรณ์ก็คล้ายๆกับการควบแน่นพืชอย่างอื่นแหละครับเหมือนกับควบแน่นผักหวานพวกควบแน่นมะนาวอันดับแรกก็มีถ้วยพลาสติกครับถ้วยพลาสติก ขนาดนี้ก็ได้ครับ มีถุงพลาสติกครับขนาดนี้ครับ ยางรัดครับ ยางรัด ต่อไปก็กิ่งส้มโอครับอันนี้ตัดแต่แต่เมื่อเช้านี้การระเหยของใบส้มโอเราก็ต้องแช่ในน้ำก่อนก็ได้ครับเพื่อให้ใบมันสดชื่นอยู่แล้วก็ดินครับดินต้อง ผสมน้ำพอมันมาดครับประมาณความชื้นห้าสิบองศาครับความชื้น กำแล้วก็ปล่อยมันมีรอยแตกอยู่ถ้ากำแล้วปล่อยมันไม่แตกมันจับกันเป็นก้อนแน่นแสดงว่าดินของเรานี่มีความชื้นมาก ครับ เราต้องผสมดินเข้าอีกให้มันได้ขนาดนี้ครับห้าสิบองศาครับต่อไปก็มีน้ำยาเร่งรากครับถ้าไม่มีก็ใช้ อี เอ็ม แทนได้ครับแล้วก็มีกรรไกรช่วย ครับ สำหรับวิธีการทำนะครับอันดับแรกต้องไปเลือกกิ่งส้มโอก่อนครับอันนี้เป็นพันธุ์ทองดีครับพันธุ์ทองดีเพราะว่าที่นี่มีอยู่หลายต้นครับ ครับ
ขั้นตอนการเลือกกิ่งเราเลือกมายังไงครับอาจารย์
คือว่าไม่ให้อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปครับยอดของเขามีตาอยู่ พร้อมที่จะแตกยอดขึ้นมาได้ครับแค่นี้ได้ครับเรามาเด็ดใบออกให้เหลือประมาณ สี่ถึงห้า ใบก็ได้ครับอันนี้ออกครับแล้วก็ตัดตรงนี้ ตัดพยายามตัดให้มันแผลเรียบๆครับอย่าให้มันแตกครับครับแค่นี้ อันนี้ใบเยอะเราเอาออกบ้าง ตกแต่งกิ่งให้สวยๆก่อนครับยอดของมันไม่สวยก็ตัดออก
ทำไมเราถึงมีการตัดใบมันออกด้วยครับอาจารย์
ถ้ามีใบมากเกินไปครับมันก็จะระเหยน้ำมาก สี่ถึงห้า ใบได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบนี้ออกก็ได้ครับ ก็ได้เหลือแค่นี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำกิ่งมาแช่ลงในน้ำยาเลี้ยงรากมาจุ่มลงไปครับพอเปียกๆเสร็จแล้วก็เอาเอาผึ่งไว้ก่อนครับขั้นตอนต่อไปก็เอาถ้วยพลาสติกของเราที่เตรียมมาไว้ครับแล้วก็ดินที่นี่ที่เตรียมไว้แล้วครับ ใส่สามครั้งครับครั้งแรกก็ประมาณครึ่งแก้วครั้งที่สองก็เกือบเต็มพยายามกดลงให้แน่นๆถ้ากดไม่แน่นตรงนี้มันจะมีฟองอากาศอยู่กดให้แน่นๆครั้งที่สามก็เต็มเลยครับใส่เต็มเลยถ้าเราใส่ไม่เต็มเวลารัดยางมันจะไม่อยู่ได้แล้วครับได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปทำรูลงลงไปก่อนเป็นนำทางก่อนประมาณหนึ่งส่วนสามของแก้วครับ เสร็จแล้วก็นำกิ่งส้มโอที่เราแช่น้ำยาเลี้ยงรากแล้วค่อยๆหย่อนลงไปครับ เสร็จแล้วก็กดลงไปเลยครับกดดินรอบๆโคนต้นของส้มโอรอบๆโคนต้นของกิ่งส้มโอเราถ้ามันดินยุบลงไปก็ใส่ดินอีกใส่ดินอีก นี่แหละขั้นตอนสำคัญครับ ที่มันจะเกิดราก หรือไม่เกิดก็อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่แน่นนี่ เวลาลมพัดหรือว่ามีอะไรมากระทบกระเทือนกิ่งรากที่จะเกิดมันก็ขาดไปครับรากอาจจะขาดแล้วก็ไม่เจริญเติบโตครับถ้าไม่แน่ใจก็ใช้ไม้หรือใช้ปลายกรรไกรครับกดลงไปช่วยครับ ทดสอบอีกครั้ง ครับทำช้าๆใจเย็นๆครับไม่ต้องเร็วเออ ให้มันแน่ใจเสียก่อนว่ามันแน่นแล้วแน่นแล้วเราก็มาพิจารณาดูว่าใบของมันเนี่ยอาจจะเลยถุงพลาสติกของเราก็ได้ตัดออกก็ได้ ใบนี้ ครับก็ได้จากนั้นก็ใช้ถุงพลาสติก ครับ ครอบลงไปเลยครับ ครอบลงไปจากนั้นก็ใช้ ยางสองเส้นครับเข้ามาอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็เข้าข้าง จากนั้นก็ดึงปลายถุงขึ้นมาอีก ตรงนี้มันจะล็อกพอดีครับ ยางรัดกับถุงกับถ้วยแก้วจะรัดกันพอดีเราจะถือไปยังไงก็ไม่หลุดครับนี่คือขั้นตอน การควบแน่นครับเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนในการเก็บรักษานั้นเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปวางไว้เลยครับ ใต้ผ้าสแลนนะครับวางอย่างนี้ก็ได้ ตั้งไว้เลย โดยไม่ได้เติมน้ำอะไรเลยครับใส่อย่างนี้วางไว้อย่างนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนเรามาทดสอบดูว่าเรามาดูสังเกตว่าตามก้นแก้วก้นถ้วยแก้วนี้มันจะมีรากไหมถ้ามีรากเกิดขึ้นพร้อมที่จะเอาตัวนี้ออกจากเมื่อมีรากออกมาปั๊บเราก็นำมาชำถุงดำนี้ครับนี่ชำครับ ตรงนั้นวางไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันแล้วก็ชำไว้ก็เท่ากันแล้วครับยี่สิบวันก็ได้ชำไว้ยี่สิบวันสังเกตว่าใบส้มโอนี่จะสดชื่นแล้วก็งอกยอดขึ้นมาใหม่อย่างนี้แสดงว่ารากของเขาทำงานได้ดีแล้วพร้อมที่จะนำไปปลูกได้ ควบแน่นประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ชำในถุงดำอีกหนึ่งเดือนแล้วก็นำไปปลูกลงดินเลย
ประมาณเท่าไหร่ครับ
นี่คือส้มโอ เกิดจากการควบแน่นครับต้นนี้ประมาณแปดเดือนครับแปดเดือนชำใส่ถุงดำหนึ่งเดือนควบแน่นหนึ่งเดือนสองเดือนมาปลูกที่นี่หกเดือนรวมเป็นแปดเดือนเริ่มเริ่มตั้งแต่ชำเลยอันนี้เป็นพันธุ์ทับทิมสยามครับราคาหนึ่งบาทแค่หนึ่งบาทเองครับ คือว่ายอดเราไม่ได้ซื้อไปขอจากเพื่อนหรือคนไหนมีของเราก็ตัดยอดมาชำควบแน่นแล้วก็ปลูกเป็นการประหยัดแค่บาทเดียวครับถ้าไปซื้อประมาณสองร้อยบาทครับ ทับทิมสยามต้นนี้ก็ทำพร้อมกันเลยครับทับทิมเวียดนามครับอันนี้แดงแดงทั้งผลนอกผลในเปลือกก็แดงเนื้อก็แดงครับมีหลายพันธุ์ครับเพราะว่าอยากได้พันธุ์ไหนก็ตัดมาเลยครับอันนี้เป็นผาขาวน้ำผึ้งครับก็ไปขอจากเพื่อนๆเขาให้มาต้นนี้ก็เกิดจากการควบแน่นเหมือนกันทองดีครับเนี่ยพันธุ์ทองดีเติบโตเร็วเหมือนกันดูดูใบ ใบใหญ่มากครับก็ราคาหนึ่งบาทเหมือนกันครับนี่คือเป็นการประหยัดแทนที่เราจะไปซื้อ กิ่งละสองร้อย สามร้อยถ้าเราใช้วิธีควบแน่นนี้เป็นการประหยัดแล้วก็แต่ละต้นเนี่ยเติบโตเร็วครับนี่คือส้มโอที่เกิดจากการควบแน่น สำหรับเกษตรกรท่านที่สนใจครับถ้าเรามีต้นส้มโออยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาจากต้นเดียวสามารถขยายไว้เป็นร้อยๆพันๆต้นก็แค่ยอดเดียวเลยครับแค่ยอดเดียวก็ขยายไปได้ครับแต่ถ้าท่านไหนไม่มีต้นส้มโอเลยก็ไปขอจากเพื่อนหรือว่าสวนไหนมีก็ไปขอเขามาตัดมาตัดมาแล้วแล้วก็มีถุงใส่ก็อย่างรัดเป็นการรักษาความชุ่มชื้นอันนี้เก็บไว้ได้ตั้งสามวันครับไม่เหี่ยวสมมุติว่าเราไปเที่ยวมีส้มโอพันธุ์ดีๆแล้วขอเขาตัดมาใส่ถุงนี้มากลับมาถึงบ้านถึงค่อยมาควบแน่นก็ได้ครับ เป็นการประหยัดครับ